มันมีสายไฟอ่ะมันตกลงมาตรงจากเสาไฟฟ้าแล้วมันพาดผ่านระหว่างในรั้วบ้านเราอ่ะซึ่งบ้านเราอยู่ระหว่างเสาไฟฟ้าสองต้นน่ะซ้ายขวาแล้วมันมีฝั่งหนึ่งอ่ะที่มันตกลงมามันก็เลยกลายว่ามันพาดระหว่างบ้านเราอยู่ปุ๊บเราก็ส่งข้อความเนี่ยไปในแอปของการไฟฟ้าว่าขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยเข้ามาดูให้หน่อย วันที่31ตุลาเสร็จปุ๊บก็ไม่มีใครติดต่ออะไรมาจนวันที่1เนี่ยเรารู้สึกว่ามันอันตรายไงคือเราก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งแหละเราไม่สามารถที่แบบเราไม่รู้หรอกว่ามันสายไฟอะไรอะนะเพราะมันตกลงมาด้วยความที่มันตกจากเสาไฟฟ้าสิ่งแรกที่เราคิดล่ะเราต้องคิดเลยว่ามันคือสายไฟ เนาะเราไม่สามารถคิดเป็นอย่างอื่นได้เราต้องคิดสายไฟและสิ่งที่เราต้องคิดได้ก็คือว่าเราจะต้องโทรหาการไฟฟ้าให้เขามาช่วยดูเพราะเราเป็นชาวบ้านเราไม่สามารถไปพลิกดูได้ว่าสายไฟหรือสายอะไร พอเราติดต่อไปทางแอปปุ๊บส่งรูปให้เขาดูเนี่ยมันไม่มีการติดต่อกลับมา เราก็เลยโทรไปหาที่1129โทรไปที่1129ก็คุยกับเขาบอกว่าเล่าเหตุการณ์เขาฟังว่ามันมีสายไฟตกมาอย่างเงี้ยเรากลัวอันตรายเพราะเราไม่รู้มันคือสายอะไร เจ้าหน้าที่ก็ดีมากก็รับเรื่องระบบประสานงานให้วันนี้เลยพอประสานงานให้วันนี้เลยเราก็รอ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสายไฟมันก็อยู่อย่างนั้นนะไม่มีใครโทรมาแต่ก่อนหน้านี้คือเจ้าหน้าที่อ่ะ call center น่ะย้ำเราแล้วว่าใช้เบอร์นี้ใช่ไหมคะเบอร์ให้ติดต่อเบอร์ไหนเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ แล้วก็ย้ำเบอร์ไปพอย้ำเบอร์ไปมันก็ไม่มีใครโทรอะไรมา ก็ทิ้งเวลาไปก็รอว่าเขาอาจจะติดธุระหรือว่ายังไม่ได้คิว จนมาดูย้อนหลังเนี่ยมันคือวันที่7ที่ทักไปใหม่บอกว่ายังไม่มีคนเข้ามาดูเลยนะแต่ว่าในระบบอ่ะมันลงข้อมูลอยู่ว่าใครชื่ออะไรเป็นคนโทรมาเรื่องอะไรมันมีข้อมูลเพราะเจ้าหน้าที่ก็ย้ำอยู่ว่า คุณคนนี้ใช่ไหมร้องเรียนเรื่องนี้ใช่ไหมเราก็บอกว่าใช่ช่วยให้คนมาดูหน่อยนะคะเพราะว่าเรากลัวมันอันตรายสายไฟมันพาด ข้ามบ้านเนี่ยมันระหว่างบ้านเวลาจะออกจากบ้านเนี่ยมันต้องเดินก้ม กลัวมันจะอันตรายเผื่อไฟมันรั่วแล้วคือหน้าบ้านเนี่ยน้ำมันท่วมอยู่แล้วด้วยในหมู่บ้านเนี่ยน้ำท่วม เสร็จปุ๊บก็เงียบหาย เงียบหายอีกก็ไม่มีการติดต่อกลับมา จน น่าจะวันนี้มั้ง ไม่น่าจะมีวันอื่นแล้วน่าจะเป็นวันนี้จำไม่ค่อยได้ละ สุดท้ายนี่คือเราโมโหแล้วอ่ะ เราโมโหแล้วเสร็จเราก็เลยโทรไปหาเขาอีกบอกว่าทำไม คราวนี้คือไม่ได้ไปแจ้งเหตุขัดข้องแล้วนะมันเป็นการร้องเรียน เราก็เลยโทรไปในหัวข้อร้องเรียนเขาถามว่าร้องเรียนเรื่องอะไรบอกว่าเราแจ้งปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ2 ครั้ง3 ครั้งแล้วก็มีในแอปด้วยแต่ไม่ได้รับการประสานงานเลยจนเราเริ่มต่อว่าเขาอันนี้ต้องบอกนะว่าเราต่อว่าเขาจริงๆเพราะเราเกิดการโมโหว่าเฮ้ยทำไม บอกว่าจะมาให้คนดูให้แล้วทำไมไม่มาแล้วเราอยู่ในความแบบไม่ปลอดภัยอ่ะคือเราจะออกจากบ้านเราต้องก้มอ่ะสายไฟคุณคิดดูว่าสายไฟผ่านหน้าข้ามตรงในรั้วอ่ะ แล้วมันอยู่บนหัวเราอ่ะเวลาจะไปไหนมันคือมันไม่ปลอดภัยอยู่แล้วเราก็เลยบอกว่าทำไมไม่มีส่งใครมาดูเสียทีเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวเขารีบประสานงานให้เลยแล้วก็บอกว่า วันไหนอะไรยังไงเจาะจงมาเพราะว่ามันไม่มีใครติดต่อมา ซึ่งคุณมีข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมว่ามันมีการประสานมันมีการติดต่อมาหลายครั้งแล้วเขาบอกว่าใช่เขาจะรีบดำเนินการให้พอเขารีบดำเนินการให้อันนี้บอกเลยนะว่าเจ้าหน้าที่ call center ดี เขาดีเขารับเรื่องแล้วเขารีบจัดการให้เขาพูดจาดีเขาดีทุกอย่างนะแต่สิ่งที่ไม่ดีเริ่มฟังสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นแล้ว พอเขาประสานงานให้เสร็จปุ๊บสักพักหนึ่ง มีเบอร์ขึ้นมาเขียนว่าเบอร์จากการไฟฟ้าลำลูกกา เป็นผู้ชายโทรมาบอกว่าเข้ามาดูให้แล้ว มันไม่ใช่สายไฟแต่มันเป็นสายอากาศสายสื่อสาร เราก็เลยบอกเขาว่า แล้วคุณไม่บอกเราล่ะว่าคุณเข้ามาดูแล้ว เขาบอกว่าก็มาแล้วไม่มีคนอยู่บ้าน เราบอกอ้าวแล้วเบอร์ที่เขาให้ไปล่ะ เบอร์ที่ให้ไปอ่ะก็ย้ำเบอร์กันแล้วทำไมคุณไม่โทรบอกและฉันจะรู้ไหมว่ามีใครมาดูให้ฉันหรือยัง พอมาถึงคือมันไม่มีใครบอกแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าสายไฟอะไรและฉันก็ต้องอยู่แบบระแวงว่าตกลงเนี่ยฉันจะโดนไฟดูดวันไหน เขาก็บอกว่ามันเป็นสายสื่อสารเราก็บอกว่า สายสื่อสารคืออะไรเราไม่เข้าใจ เราไม่เข้าใจจริงๆเราไม่ได้ตีโง่หรือแอ๊บแบ๊วเราไม่เข้าใจว่าสายสื่อสารหมายถึงว่าฉันต้องไปแจ้ง True เหรอฉันต้องไปแจ้ง DTAC เหรอฉันต้องไปแจ้ง TOT เหรอเราไม่เข้าใจ เราก็เลยบอกว่าแล้วตกลงสายสื่อสารคืออะไรฉันจะต้องทำอะไรเขาโมโหแล้วเขาวางหูใส่กระแทกหูใส่ นี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำ เจ้าหน้าที่หน้างานทำ มาดูจริงหรือเปล่าเราไม่รู้เพราะไม่มีการ จดบันทึกไม่มีการรายงานไม่มีการโทรบอกแต่สิ่งที่เขาบอกคือเขาบอกว่าเขามาดูแล้ว แล้วดูแล้วยังไงอะดูแล้วแล้วคุณไม่บอกเราหน่อยเหรอว่าคุณสายมันไม่ใช่นะคุณต้องประสานงานทำอย่างนี้อย่างนี้ต่อนะ1 2 3 4 5แต่ไม่คือมาดูอ้าวไม่ใช่ของฉันไม่ใช่เอาตรงๆนะไม่ใช่เรื่องของกู แล้วก็กลับ อ้าวแล้วชาวบ้านล่ะ ชาวบ้านที่รอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อยู่ล่ะ ยังไงต่ออ่ะเราก็ไม่รู้ว่าตกลงคุณมาหรือยังเราก็ได้แต่โทรหา call center ไม่เห็นมีใครมาไม่เห็นมีใครมาcall center ก็ประสานงานนี่สิแต่หน้างานไม่แจ้งไงหน้างานไม่บอกเลยว่าคุณมาดูให้แล้วแล้วมันคืออะไรฉันต้องทำยังไงต่อคุณก็ปล่อยให้สายไฟพาดหน้าบ้านฉันอยู่อย่างนั้นน่ะให้ฉันเกิดความหวาดกลัวอยู่งั้นน่ะว่าฉันจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้และสิ่งที่คุณทำคือคุณกระแทกหูใส่ลูกค้า แทกหู กระแทกหูใส่ประชาชนน่ะ ซึ่งเราไม่รู้เราต้องยังไงต่อเราจะต้องไปพลิกสายไฟดูก่อนเหรอว่าเฮ้ยสายไฟนี่เขียนว่าของอะไรนะ True หรือเปล่า DTAC หรือเปล่า AIS หรือเปล่าแล้วค่อยโทรอย่างนี้เหรอนี่คือสิ่งการกระทำที่ถูกต้องหรือเปล่าถ้าขั้นตอนอย่างนี้คือสิ่งที่ถูกต้องฉันต้องขออภัยด้วยที่ฉันโทรหาการไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดขั้นตอนที่ฉันบอกว่าประชาชนต้องเอามือไปพลิกสายไฟดูก่อนเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผิด คุณต้องยอมรับนะว่าคุณบริการได้ไม่ได้เรื่องมากเอาตรงๆว่าคุณไม่ควรทำงานที่นี่เพราะคุณไม่มีจิตใจบริการ คุณเข้ามาด้วยฐานะอะไรหรือว่าเหตุผลอะไรฉันไม่รู้แต่คุณไม่ควรจะทำงานที่นี่ต่อนะคะเสร็จปุ๊บเราก็โมโหแล้วก็โทรกลับไปหา1129อีกเล่าเหตุการณ์เขาฟังบอกว่า เราถูกกระทำอย่างเงี้ยตรงที่ว่า พอเราซักเข้าไปว่า มันเป็นสายอะไรแล้วทำยังไงเจ้าหน้าที่กลับ วางหูใส่ แล้วเราจะยังไงแล้วเราจะต้องยังไงต่อเราไม่รู้เลยว่าจะต้องยังไงต่อ เจ้าหน้าที่ call center ก็ดีก็บอกว่าเดี๋ยวรีบจัดการให้และรีบประสานงานให้ สายสื่อสารเขาอธิบายให้ฟังว่าสายสื่อสารหมายถึงอะไร แล้วก็ต้องทำยังไงต่อเขาก็บอก1 2 3เดี๋ยวเขาประสานงานให้สายสื่อสารแล้วก็ จะรายงานผู้บังคับบัญชาให้เราก็ฝากด้วยถ้าเรื่องยังไงช่วยเร่งเรื่องสายไฟให้ก่อนละกันเพราะกังวลเรื่องนี้อยู่ ก็วางหูไป สักพักใหญ่ๆเขาก็โทรกลับมาบอกเขาประสานงานให้สายสื่อสารให้แล้วนะเดี๋ยวเขาจะมีคนเข้ามาดูถ้าไม่เป็นวันนี้ก็เป็นพรุ่งนี้ที่จะเข้ามาดูให้แล้วเราก็ย้ำไปว่าถ้าเข้ามาดูเนี่ยคือพรุ่งนี้ไม่อยู่บ้านแต่ถ้าเข้ามาดูเนี่ยรบกวนนิดนึงช่วยโทรบอกเราหน่อยว่าคุณมาดูให้แล้วแล้วเราจะต้องยังไงต่อ ทำยังไงกับไอ้สายไฟที่มันพาดอยู่หน้าบ้านเนี่ยว่าเราจะต้องโทรไปหาใคร DTAC 2 หรือว่า AIS B3 บอร์ดแบนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะเราไม่รู้ อันนี้คือสรุปก็คือ สิ่งที่จะบอกก็คือว่า ชาวบ้านเนี่ยจะต้องทำยังไงถ้าเกิดเจอสายไฟพาดหน้าตรงเนี้ย คือคุณจะให้เขาไปพลิกสายไฟดูเองจริงๆใช่ไหมแล้วค่อยโทรไปหาเจ้าของสายไฟเจ้าของสายนั้นน่ะไม่ใช่สายไฟหรอกคือสิ่งที่ประชาชนคิดได้นะเวลาที่เกิดเหตุ อะไรเกี่ยวกับสายไฟหรือว่าสายที่มันรีลงระยางเนี่ยสิ่งที่เขาคิดได้อะเขาคิดได้อย่างเดียวคือเขานึกถึงการไฟฟ้า คุณนะอยู่ในใจเขานะ คุณอยู่ในใจเขาว่าเกิดเหตุขัดข้องหรือเหตุฉุกเฉินเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องโทรหาคุณก่อนแต่คุณก็ต้องทำตัวให้มันสมกับที่เขาคิดถึงคุณน่ะนึกถึงคุณเป็นคนแรกอ่ะโดยการที่ว่า มาดูให้แล้วนะบริการให้แล้วนะแล้วคุณจะต้องทำอะไรต่อ1 2 3ถ้ามันเป็นไปได้จริงๆถ้ามันไม่เหนือบ่าฝ่าแรงคุณมีบันไดมาคุณช่วยดึงสายออกให้หน่อยได้ไหมไม่ใช่ปล่อยมันพาดอย่างนั้นต่อไป ฉันน่ะไม่ได้มีตาทิพย์ ฉันยังฝึกวิชานี้ยังไม่สำเร็จนะคะ ตาทิพย์กายทิพย์อะไรก็แล้วแต่ที่มามองเห็นอะไรโดยแบบว่าไม่ต้องมีใครบอกอ่ะฉันยังต้องอาศัยคนบอกอยู่ฉันยังต้องอาศัยว่าคุณมาแล้วคุณโทรบอกหรือคุณทิ้งข้อความทิ้งจดหมายเอาไว้นะแต่ถ้าเกิดฉันฝึกตาทิพย์ได้เมื่อไหร่สำเร็จเมื่อไหร่เนี่ยนะ ฉันก็คงไม่พึ่งคุณแล้วล่ะนะเพราะวันนั้นที่ฉันทำตาทิพย์สำเร็จเนี่ยฝึกตาทิพย์สำเร็จเนี่ยฉันน่าจะรู้มันคือสายอะไรถ้ายังไงก็ฝากไปที่การไฟฟ้าอำเภอลำลูกกาหน่อยนะคะถ้ามันไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆก็ช่วยอบรมพนักงานคุณหน่อยละกันว่านี่คือการดูแลประชาชนเหรอเราไม่ได้มานั่งดูว่านี่ประชาชนหรือว่า หน่วยรัฐอะไรนะเรามองในมุมของที่ว่าคนมันไม่รู้คุณก็บอกเขาหน่อยเถอะ นะ